ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระกริ่งพุทธกวัก หลวงพ่อแฉ่ง วัดบางพัง สร้างประมาณปี 2490 หลวงพ่อแฉ่ง ศีลปัญญา วัดศรีรัตนาราม หรือวัดบางพัง อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี หลวงพ่อแฉ่งเกิดเมื่อวันศุกร์ที่ 18 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2428 ตรงกับขึ้น 12 ค่ำเดือนอ้าย เป็นบุตรของนายศิลป์ นางขิบ รัตนบุญศิลป์ บรรพชาเมื่ออายุ 12 ปี และอุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่ออายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ หลวงพ่อแฉ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีความสำคัญในอดีต โดยความที่มีอาคมเข้มขลัง มีพลังจิตแก่กล้า เป็นพระนักปฏิบัติเชี่ยวชาญทางวิปัสสนากรรมฐานในยุคสงครามโลกครั้งที่สอง และเป็นผู้คงแก่เรียนจนทำให้มีชื่อเสียงระบือไกล หลวงพ่อแฉ่งเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ศึกษาและเรียนวิชาอาคมมาจากพระเกจิชื่อดังต่างๆหลายรูป และได้รับการถ่ายทอดสรรพวิชาอาคมมาอย่างหมดไส้หมดพุง ทั้งหลวงพ่อปาน วัดบางเฮีย หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน หลวงปู่ฉาย วัดพนัญเชิง คณาจารย์สาย หลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงพ่อปาน วัดบางนมโค หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก เป็นต้น อย่างไรก็ตามหลวงพ่อแฉ่งให้ความเคารพนับถือหลวงพ่อปานวัดบางนมโคมากเป็นพิเศษ ในฐานะลูกศิษย์และสหายธรรมรุ่นน้อง จึงได้รับอิทธิพลพระพิมพ์ทรงสัตว์ต่างๆมาจากหลวงพ่อปานด้วยซึ่งท่านได้นำพิมพ์แจกจ่ายญาติโยม ได้รับค่านิยมเช่าบูชากันมาก สมัยหลวงพ่อแฉ่งยังมีชีวิตอยู่วัดบางพังในอดีตคึกคักกว่าวัดอื่นๆในละแวกใกล้เคียง แต่ละวันมีผู้คนมากมายหลายตาเดินทางมาจากถิ่นต่างๆมาฝากตัวเป็นศิษย์เรียนวิชากับหลวงพ่อแฉ่งจนรับไม่หวาดไม่ไหว บางคนก็มาขอวัตถุมงคล บางคนก็มารักษาโรคบางคนก็มาปรึกษาขอความช่วยเหลือสารพัดเพราะทุกคนเชื่อมั่นว่า หลวงพ่อแฉ่งท่านช่วยได้ ผู้ที่ไปขอเรียนคาถาอาคม หลวงพ่อแฉ่งจะให้หัดนั่งสมถะวิปัสสนากรรมฐานก่อน เมื่อเห็นว่าพอไปได้ จึงรับนิสัยธรรมข้อหนึ่งที่หลวงพ่อจะอบรมสั่งสอนให้จำขึ้นใจ เข้าใจว่าเป็นคุณธรรมประจำใจหรือธรรมะอย่างใดอย่างหนึ่ง จากนั้นจึงบอกตัวคาถาและเคล็ดวิชาต่างๆให้การเรียนวิชาอาคมจากหลวงพ่อแฉ่ง ท่านสอนศิษย์ทั้งเรียนผูกและเรียนแก้เพื่อป้องกันและแก้ไขช่วยเหลือคนที่มีทุกข์ถูกคุณไสยให้พ้นภัยเรียกว่าครบเครื่องเลยทีเดียว หลวงพ่อแฉ่งมรณภาพเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2500 รวมสิริอายุ 72 ปี 52 พรรษา สังขารของท่านสมเด็จพระสังฆราชจวนโปรดให้เคลื่อนไปพระราชทานเพลิงศพอย่างสมเกียรติเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2501 ณ วัดมกุฏกษัตริยาราม กรุงเทพมหานคร โดยงานศพของหลวงพ่อแฉ่ง มีการปั๊มเหรียญรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดแจกเป็นที่ระลึกด้วย วัตถุมงคลของหลวงพ่อแฉ่งมีมากมายทั้งพระเนื้อพิมพ์เนื้อผงพิมพ์ทรงสัตว์ต่างๆมีหลายประเภททั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็ก พิมพ์สามเหลี่ยมเนื้อผงพระรอดตะกรุดผ้ายันทรายเสกพระกิ่งพระชัยวัดพระประจำวันนางกวักพุทธกวักสามเหลี่ยมพระศิวลีขนาดบูชาของคอเนื้อหามีทั้งเนื้อดินเนื้อผงน้ำมันเนื้อผงพุทธคุณเป็นต้น
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่